มกวนของคอสตูมนะฮะก็กวนไปถึงผู้จัดการส่วนตัวของน้องเซนด้วยครับ
มึงอย่าเหมารวมกูได้เยอะ กูอยู่แต่กูเฉย
ครับผมแล้วผมก็มีคลิปหลุดของคอสตูมนะฮะรอวันแจกจ่ายนะครับผมรอวันที่เขารังแกแปมเมื่อไหร่คลิปนั้นก็จะไปถึงตา
นี่เคยรังแกอะไรเหรอ
ตา เห็นตาทุกคนทันทีนะครับผม
เด็กจริงคะ
อีเด็กอะไรนะ
เห็นไม่แขวนไหมลงตูดดูแน่แล้ว
เนี่ยครับเขาจะเอาไม้แขวนมาตีนักแสดงอะครับ
คอตูมมีขี้อยู่บนหัวด้วยครับ
แล้วพอก้นไม่ continue ก็ก็โดนด่าอีก นะฮะ
นั่งอยู่นี่
continue เราน่ารักฮะเป็นคนที่น้ำเสียงน่ารักครับ
คอนติเนียเสียงเป็นยังไงครับพี่แปน
ไม่รู้ครับผมไม่ผมไม่ชอบผมไม่ชอบแบบ
เอายินดีองลง
ผมไม่ชอบแบบล้อเลียนคนครับผมแต่
พี่ดีคอนติเนียเสียงเป็นไง
ไม่
สุดยอดนี่มันอะไร
คอน
เนี่ยก็คือไม่ได้อยากให้ทำเอ้ยไม่อยากไม่อยากล้อน้องมากแต่แบบ
แต่เมื่อกี้ฮื้อมาแล้วนะ
อืม
ก็น้องอยากให้พูดก็เลยลองพูด
ขออีกทีดิ
อย่าเอามันลงกับเสื้อผ้าเรานี่
เอ้า ทำไมกางเกงแปนวาเลนติโน่นะ
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่เก็บจากบ้านไหนกูเอาดิ
กางเกงพระ
ฮะ
ว่าเลยจีเนาะ
กูว่ากางเกงเลแบบนี้เนี่ย กางเกงเลค่ายอ่ะ
เดี๋ยวว่าเลยจีเนาะ เขาลืมสลิดเชือกเหรอ
อันนี้คือแบบวาเลนติโน่เขา co กับบาลองเซียกาเพื่อทำอันนี้ขึ้นมา
ลืมแปะป้าย
อ๋อ
กูว่ามันเจ๋งนะพี่
อันเนี้ยอยู่ตรงระหว่างโคกันไม่รู้ไม่เลือกฝั่ง
เอออยู่อยู่ตรง
ตรงกลาง
ติดกัน
กลาง
อยู่ตรงกลาง
อยู่ค่ะ
ก็เลยไม่มีแบรนด์
ตีกันอยู่สุดท้ายไม่มีแบรนด์ไหนเลย
เขา
ที่ยินดีขับจนน้ำตาจะไหลแล้ว
มึงบอกน้องดิว่าหมดซีนแล้วกลับบ้าน
กูจะร้องไห้ กลับไปกลับบ้านเถอะ
ครับผม
มึงไม่ต้องแบบมีอ่ะให้เราไปดูนะเซ็กซี่
อ่ะใครก็ได้เอากุญแจรถไปส่งพี่
อ้าวไปส่งเหรอได้นะ
นี่ไงนู่นนั่งอยู่ข้างหลัง
อะไร
ไปส่งคนข้างหลังพี่ยอดพี่ยอดไปหน้ามอ
อะไรของคุณอะไรของคุณ
เนี่ยแฟนก็เป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยเออ
เออใช่ใช่เป็นอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับแฟนเป็นงี้ฮะ
ช่วยผมช่วยไม่ได้
ถึงแฟนเป็นอย่างนี้คนอื่นเขาก็รักแปนครับเพราะเขารัก
อ่า
เขารักแปนที่แปนเป็นแปนครับ
แฟนเป็นยังไงครับ
พี่ดาวไม่เจ็บ
แฟนเป็นเลวครับ
ผมพูดอะไรผมก็รอดครับ เพราะนี่คือไลฟ์ของผม
อืม
ขอดูหน่อยละกัน
อ้าวเฮ้ย
เนี่ยว่าว่าเขาว่าไล่กลับบ้านตัวเองก็เข้าไปดูคืออะไรอ่ะ
แป้งสวยจังเลย
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่ดูบ้างเลยเราอ่ะ
คือร้อนแล้วก็เจ็บหัวว่า
พี่แซน อ้าวพี่แซนไหน รถจากฟิวเจอร์
ไม่เป็นไรไม่ต้อง
มีไป
สวัสดีสวัสดีสองร้อยสี่สิบสามคนนะครับที่เข้ามาดูนะฮะ
มีไปบางนาไปสมุทรปราการอะไรแถวนั้น
เจ็บเด็กนี่ร้อน
ไป
เมื่อ
นั่งนั่งที่มันไปอิมพีเรียนอ่ะมันจะผ่าน
เมื่อก่อนมันมีไปอิมนะเดี๋ยวนี้มันมีด้วยเหรอ
จะไปไหนอะเรา
มีมีมีตรงถ้ารถตู้อะนั่งเสร็จแล้วเขา
ยังมีอยู่ใช่ไหม
อ่ามองเธออยู่นะจ๊ะ
ต่อสี่แยกบางนาให้
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม
อ้าวเราเราไปอิมพีเรียลเลยได้ปะ
ใช่ค่ะ
อีที่ได้สำรองเหรอ
ใช่เพราะบ้านเราย้อนไปแถว
เออโทษทีนะครับเสียงมันเข้าไลฟ์อะครับไปคุยกันข้างนอกได้ไหมครับ
อ๋อ ขอโทษครับขอโทษครับ
ใช่มันจะมีตรง
พอดีอ่อยอยู่ไงเผื่อมีคนตามไป
อ๋อ Google Map ปะล่ะ
<laughs>
เอาไม่ได้กลับพระรามสองเหรอ
ไม่วันนี้กลับบ้าน
ตรงข้าง
เขารู้หมดเลย
ครับผมก็รู้ที่อยู่บ้านยอดแล้วนะฮะก็ถ้า
ไม่อันนี้ปั่นครับปั่นไม่ได้ไป
ถ้าไม่รู้บ้านเลขที่ก็เผาหมดเลยครับไม่มีอะไรเดี๋ยวไปเคลียร์ให้
ฝากเผาคอนโดแฟนด้วยนะครับ
วิ่ง
ไม่รู้
แดดแรงเหรอ
ครับผมยังไงก็ฝากแฮชแท็กคิสยอดด้วยนะครับ
มึงเห็นด้วยเหรอ
เห็นดิของกูฟอกูเห็นหมดอะ
อ๋อ
ทุกสายตาทุกความเคลื่อนไหวของทุกคนอยู่ในสายตากูหมด
เกลียด ขอเกลียดวันหนึ่งเกลียดทุกวันเลย
แย่งกูเฉย ไม่ได้ฮะคนของใครใครก็ห่วงครับผม
อ่า
ไม่หลุดหรอถามจริงหลุด
อีฟจุดอีฟเขาบอกว่าเบื่อแปนอะไปดีกว่า ไปไหนไม่ได้หรอกเพราะเธอวิ่งวนอยู่ในหัวใจเราอยู่ไป
ไม่อยากจะไม่ได้ตั้งใจฟังหรอกแต่แบบมันจะในหูไง
คิดถึงวิทย์รักออกเดิน
น้องอย่าเพิ่งมัดก็ได้ ให้มันหาย
คิดถึงวิทย์ไม่คิดถึงเฮชชี่กันเหรอครับ Hello Hello everybody Yeah my name is Plan Let's start speak English Okay
สรุปเขาไม่มีถ่าย
เจมมาเหรอเจมอยู่เหรอ
ดีแล้วไม่ตามกูอะ
เหมือนกูมาน่ะเจม
เจมจะเที่ยวก็เที่ยวอย่ามาวุ่นวายกับคนอื่น
เออคนอะไรเที่ยวแล้วดูไลฟ์คนอื่น
เออ ไม่ทำการทำงาน
ก็คือวิวไม่สวยอย่างงี้มาดูไลฟ์ดีกว่า
เที่ยวก็เที่ยวดิ
Where is Mean เอ่ม มีนอยู่บ้านครับ ขอไม่พูดถึงมีนนะฮะเดี๋ยวโดนบรรดา ขออนุญาตเกียรติได้ไหมเกียรติได้ครับผม
อุ้ยยังไงโผล่มาเลยอะไม่ตายสักทีเจม
เอ้ยกูยังอย่าเพิ่งถ่ายของกูดิขออนุญาตเกียรตินะครับเกียรติได้นะครับแต่คนเราเขาบอกว่ายิ่งรักยิ่งเอ้ยยิ่งเกลียดยิ่งรักครับ
อ๋ออ๋อ
อืม
จุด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 เนี่ยมีคนเข้ามาจุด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  ยังไม่เลิกกออีกเหรอ
ยังไม่เลิกกอง
เล่นเล่นเล่นสิเล่นเปิดมาแล้วเล่นสิอย่ากีบแบบนี้ทำไม
เล่นอะไรวะ
ยังไม่เลิกกองอีกเหรอ เลิกแล้วพับเรียบร้อยแล้วไงไม่กองแล้ว
อ๋อ
หูบางมากเลยบางเฉียบเลยเล่นทำไมวะ
จางจางสัตว์อะ
จางแบบเบลออะไรอย่างเงี้ย
จางในจางอะ ยอดเจมแฮชแท็กยอดเจมก็มายอดกินกับอะไรก็อร่อยครับ
เออครับนึกว่าตะวัน
อืม รอดูผลงานอยู่นะครับได้ครับผมรอรอไปเลยครับผม เอ้ยเฮ้ย ก็คือเคาะตุงเข้าห้องน้ำครับแล้วอยู่ดีก็อ่อยเสียงอ่อยออกมาบอกอ้อยช่วยด้วย
คืออยากให้คนเข้าไปให้ในห้องน้ำด้วย
ก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันครับผม
ทำไมเขาตู้เป็นแบบนี้ไม่รู้นะครับ
ถอดแว่นได้ไหม ไม่ได้ครับผม เพื่อนคนข้างๆแปนทำไมฮาจังอ่ะอ้าวคือ กูกูเล่นตั้งนาน ไม่ฮา
ขอบคุณนะครับ
Is it bad that this whole time I have only understood
พี่ยินอยู่
hello Wanna learn Thai language so I can understand สวัสดีแฟนคลับเป็นภาษาจีนหน่อย แฟนคลับจีนมาดูเยอะ你好你好吗我叫แปน เออโอเค thank you love you
我景文好锦错谢谢老师老师再见นะ
อืม 今天做作业吃饭了吗
แปลว่า อันน่า
我饱了
เอ้ยเรียนมาแล้ว ผมจะพูดได้บ้างอะไรบ้างประมาณนี้
Can I saw your eyes?
ไม่พี่จะไปรถตู้แต่รถตู้มันขึ้นตรงไหนอะที่กลับฟิวเจอร์อะ
รถตู้ขึ้นตรงประตู มึงจะขึ้นหน้าต่างเหรอ
แค่
ปีนแย่ลำบาก
ไปยิมใช่ปะ
โอเค
นั่นแหละนั่งข้างๆตรง
แปะเข้าไปอ่ะแปะอยู่ข้างล้อก็ได้
ไม่
ใครบอกแบมพูดเยอะ เมาไม่เก่งเป็นคนพูดไม่เก่งเลย
ตัว
กว่าจะคิดออกมาเป็นคำพูดหนึ่งนี่แบบลำบากมาก
มันจะไม่มีรถหรอ อ้ายไม่ทุ่มกว่า
มันจะมันจะมีถ้ารถตู้ใช่ปะถ้าหาไม่เจอ
สวัสดีครับ
ท่าไหนนะ
อ่ะน้องไม่บอกแล้ว
ไม่ไม่แล้ว
ใช่ฮะพี่แนนแปนเรียนจีนมามันก็ต้องพัฒนาตัวเองบ้างครับผม
จาก ไม่มันมีรถตู้จากนี่ไปฟิวไม่ใช่เหรอ
มี
ชีวิตคนเราต้องก้าวหน้าครับผม
นี่ก็นั่งกี่โมงอ่ะวันเสาร์
ได้เลย
นะฮะ
น้องแม่น้องก็ต้องนั่งแท็กซี่ไปลงฟิว
อ่า
เขาบอกว่าพี่ๆในกองทำไมพูดเก่งขนาดนี้ครับ
ก็ยังไม่เท่าแปนนะคะ
ที่พี่พีเบิกให้อ่ะ
ขับมาตาเหล่นี่หายแล้วนะ
ค่าแท็กซี่สองสองวันพี่พี
แต่ฮะ
จัดไปสักหนึ่งมุก
พี่พีเบิกให้สองวันไปหาพี่พีเบิกแล้ว
ทำไม่เป็นอ่ะ ทำตาเหล่ไม่เป็น นั่นนะ
หนึ่งสองสาม
ก็ค่าแท็กซี่สองวันที่พี่พีพี่
เหมือนคุย
เหล่
พีบอกพี่พีเบิก
คุยกันอ่ะ
ปะเหล่ปะ
ให้
ไม่หันไม่เห็น
ไปเอา
ไม่ต้องถ่ายรูปไว้นะเนี่ยสองคนเนี้ยคุยกันดี
เขายังไม่ไปแลกกันนี่ออกไปแลกตังค์ก่อน
มีอีกทางนึง
ครับผม
ที่วินแถวอ่ะ
ก็คือเก็บกดฮะ คิดถึงแฟนคลับไง ไปอยู่นิวซีแลนด์ไม่ค่อยมีเน็ต
หก
ก็
หกบาท
มา speak
ถูกปะสามสาม
ฮะ
สามสามเก้า
อืม ไม่รู้ไง
ทุกคนครับเกลียด costume มากนะครับขอย้ำอีกรอบ
ครับผม
ไม่ชอบจริง
งงเกงไปซักเดี๋ยวนี้
ถึงถึง ถึงถึงยอดจะไม่ค่อยไม่ชอบ costume แต่แปนก็ชอบ costume นะครับ คือ costume เป็นคนที่ ทำให้เรามีวันนี้ก็คือเขาหาเสื้อผ้า
โอ้ยกูไม่คุณไม่คุ้นขนาดนั้นเลย
นั่นแหละตรงข้างข้างอ่ะ
ไม่นะ
น้ำตาจะไหลก็ไหลไม่ออกเมื่อกี้
เออ
พอจะจอด
ไม่ได้เมอร์เมนใครครับผม
ๆไม่แล้วเราขึ้นข้างๆใช่ปะ
ใช่มันจะมีรถตู้
เฮ้ย
ตรงลานจอดรถอะ
ทำไมต้องใส่แว่นเพราะถอดแว่นแล้วตาเหล่ครับ
หาไม่เจอถาม
พี่ยอด
ถามเขา
นี่อย่างอ่ะ
เพื่อนคนข้างๆแปลนชื่อว่าอะไรชื่อว่าสุดยอดครับ
ยอดเท่าไหร่
หกบาท
หกเหรอ
ก็พี่พีทบอกว่าเบิกให้สาม
จะเห็นหน้าตาเขาในซีรีส์เรื่อง เออบังเอิญรักครับผม
ข้างหนึ่งด้วยข้าวพี่พีทด้วย
เฮ้ยมันจะ
ทวงหนี้กันเว้ย
ครับผม
หกใช่ไหม
หนูว่ากองนี้เปิดคณะตลกน่าจะรุ่ง
หก
รุ่งรุ่งแบบรุ่งพุ่งแรงเหรอฮะ
เปล่าครับลุงลิง
รุ่งลิงบาย
ห้าบาท
ช่วงนี้มีผลงานอะไรไหมครับ ก็เนี่ยครับผมที่มาถ่ายทำกันอยู่นี่ก็คือบังเอิญรัก
เอาไป
The Series นะฮะ Love by Chance The Series นะฮะ
เอาไปกิน ขนม ที่หลังมีก็ไม่ต้องขออีกนะไม่มีตังค์แล้ว
เอา
อะไรวะงง
เป็นแม่หรือเป็นเมีย
เฮ้ย
อุ๋งหน่อย
ไม่เป็นเฮียหนูกลัว
ถ้าเป็นเฮียเอากางเกงไปซักด้วย
ยื่นคางมา
เลอะขี้นกอ่ะ สรุปเลอะอะไรวะสุดยอด
พี่ผมว่าคีโนพี่ดีชอบชวนผมไปข้างนอก
ซีรีส์เริ่มฉาย ปลายเดือน
ถามจริงเอาเอวเดินขึ้นฟ้าเอาติดตรงนี้ได้ไง
หน้านะครับผม
ไม่ไปนั่งแล้วแบบนั่ง
มันลอย
ไม่ save live ครับ
อย่างนี้
ไม่ save ครับ
ขำปลอมมากเป็นขำที่แบบ
Hello I'm Indonesia Hello
เฮ้ยยังไม่ได้ sorry เลย
Hello
อะไรวะ
เก่งอาจจะไปแล้วนะ
หรอนี่มาทำไมอ่ะ
อ้าว
เออรีบไปไหน
เดี๋ยวรถหมดรถหมดสองทุ่ม
ถ้าพี่เก่งก็ดูเอาอะครับ ใครที่อยากอยู่กับพี่เก่งนานๆ หรือว่าใครอยากใครรีบไป ก็ก็วัดกันตรงนี้เลยดีกว่าครับ
เฮ้ยมันเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
วันนั้นมันก็ใช้คำนี้แหละครับแล้วผมก็ไม่ได้กลับบ้านถามแฟนสิครับว่าพาผมไปไหน
อ๋อเหรอ
ยังไม่ได้นอน ไม่มีอะไรครับแซวเล่นเฉย
แล้วผมก็ไปสอบไปนี่ครับ มันทำร้ายผม
อืม เสียงสะท้อนจากมุมห้อง
ใครแอบดู ใครแอบดู ใครแอบดูผม
เสียงสะท้อนจากมุมห้อง
ฉันเอง
อุ้ยพี่เก่งดู วิดีโอคอลกับพี่เก่งดีกว่าครับผม คนดูเยอะตรงนี้อายเขา
ไม่ดูหน้าโทรม
อืม พี่แปลมาจุกหน่อย ไม่มัดครับผม
ได้เหรอ
ดีแล้วที่ไม่ไลฟ์
อุ้ย
มีคนแอบไปคอนไม่ยอมมาดูแปลไลฟ์
แฟนสูงเท่าไหร่ร้อยแปดสิบเท่าไหร่
แฟนสูงร้อยแปดสิบหกครับ เฮียบอลสูงร้อยแปดสิบห้าแฟนเป็นนักบาสครับนัก
ท็อปโมเดลสุด
ใช่ครับ เดินแบบได้
นี่คือก็จะกลับแล้วใช่ไหม
สบายๆฮะ นักบาสนี่แบบ
ทำไมดีใจหรอเราไม่กลับแล้ว
กูกำลังจะเล่นมุกว่า
กลับไทยร้อนไหมไม่ร้อนครับ สบายฮะ นอนไม่เปิดแอร์ครับ
กลับแล้วเหรอ
เสียงใครอ่ะเสียงพี่เก่งเหรอ
เสียงต้นน้ำ
อ๋อ
ไหนเอามาดูดิกูจะดูให้ได้ไหม
คืนนี้อย่าลืมดูบอลนะไปละได้ครับพี่แนนฮะ
เออพี่ไหน มันไม่ใช่เครื่องสำอางใช่ไหม
แมนยูจะชนะไปด้วยกันนะจ๊ะ
มึงพี่ปออยู่ไหนอ๋อลูก
แมนยู
พี่แซนมีใครกลับ
แพ้
ขอโทษนะครับ
ชนะเป็นไหม
ไม่มีใครกลับ
ช่วยพูดจาที่สุภาพกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเขาคุยกับสุดยอดอะ
ฟังเขา
ว่าไงนะครับ
ผมคุยกับทุกคนแหละครับ ช่วยพูดจาให้มันสุภาพหน่อยฮะ
เฮ้ยแต่สุดยอดที่ว่าไม่ใช่ขี้หนกว่ะ
คือ เยาวชนดูอยู่ฮะ
มันทาบ้าน
ใช่ไหม
เออมันขูดไม่ออกแต่ไม่เป็นไรกางเกงเอวสามสิบของสุดยอดมีเต็มไปหมดแต่ว่าส่วนใหญ่จะขาวกว่านี้นะ
มันลอกติด
เอาโทรศัพท์ไปคืนพี่นิวแป๊บนึงนะครับ
กินกันค่ะกินหน่อย
ไม่กินกะหรี่
ไม่กินกับ
แล้วเป็นไหม
พวกเดียวกัน
อันนี้พี่เก่งครับ พี่พี่พี่เก่งนั่งพุงพุ้ยอยู่ครับ
โอ้ยพูดมาก
กูไม่ชอบ
ออกมาไม่เหมือนซ้อมบทเลย เหมือนปิกนิกกันอะ
กูพูดจริงกูไม่ชอบกินเลยพี่
นะ
มันจะรู้เรื่องไหมนั่น
กูพูดจริงกูไม่ชอบให้มึงอยู่ใกล้คนอื่น กูไม่ชอบที่กูแสดงความคิดเห็นอะไรไม่ได้เลย
เอาว่าที่นี่ก็ยังแค่รีบถ่ายและรีบกลับ
พี่แฟนอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ปะ
ไม่รู้อะครับ ไปสืบดูเอาเอง
นี่อุ้ยมีผลไม้
ไหนอ่ะ
อยู่กับพี่เดียว
ไปไปหลอกงาน
ดอยดอย
พี่เดียวกับพี่ปอยอยู่
ไม่ได้นอนอยู่นู่น ไม่เป็นไงอ่ะก็สบายดี อุ้ยทำไมคนดูเยอะจังวะ
ทำไม
วิวยอด วิววิว
วกกาเหรอ
วิววิว
เอ๊ะกูยังไม่ ไม่ได้ลงเฮียในสุด
อุ้ยน่ารักมากเลยน้องยอดหนูอ่ะเป็นคนดีที่สุดเลย
อ้าวนึกว่ามาให้กู
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนรักของอยู่
โยนผลไม้ในห้อง ที่เขาจัดมาให้
กูว่าเก็บได้แต่หมดขึ้น
แล้วไม่เก็บครับ จนผู้ใหญ่ต้องมาบอกว่าให้เก็บด้วย
กูหักแล้วมันกระเด็น
เอาเอา
เฮ้ย
ทำลายข้าวของครับ
เกลียดกันแล้วมั้งอะ
ทุกคนครับเราโดนแบนใส่ร้ายครับ
ทำไมมันเป็นกลิ่นแปลกๆอ่ะ
ไปแล้วครับ แบตต่ำกว่ายี่สิบแล้ว บาย
ผู้ชายเหรอ